วาตามอิมานิ
อิมานิ
มยังภันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปาริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปาริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
และสังฆทาน
และสังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
และสังฆทาน
และสังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวะธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปตโมสุโข อาจิรังวัตยังกายโยปทวิงสีเสติจุโธ เปตวิญญาโนเนรธานุวัฏริงปัสสัง ตั้งใจกรวดน้ำเทน้ำ ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิตังปุติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุเทปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลังสิริอายุ จ วัณโณ สุโขขัง สุขี จ ยสวา สาวกสังโฆ มีปิยมุสี ภวันตุเต อภิวาทนาสีทัสสิจังสีริอาสา สิโสภุมนุปัสโตติปิโส จะเตนะโมอาโชคดีทุกคนนะ ตั้งใจกรวด